1นาทีกับ กปถ.
อุบัติเหตุจากการขับรถทางโค้งหรือเส้นทางที่เป็นภูเขา มักเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางหรือไม่ระมัดระวัง รวมทั้งไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด การขับเข้าโค้งธรรมดาหรือบนภูเขาที่ปลอดภัย ต้องมองทางให้ไกลหรือให้ลึก โดยให้คนนั่งข้างช่วยดูสภาพทางด้วย เมื่อแน่ใจว่าไม่มีรถสวนมา จึงจะใช้วิธีตัดโค้ง วิธีนี้จะช่วยให้รถทรงตัวดี เข้าโค้งได้เร็ว รถไม่ใช้กำลังมาก ลูกปืนล้อไม่ต้องทำงานหนัก ยางก็ไม่ล้มตัวมาก หน้ายางจะสัมผัสผิวถนนได้มากตามไปด้วย แต่ต้องแน่ใจว่าไม่มีรถสวนมา เพราะหากจะเข้าโค้งขวา ก่อนเข้าโค้งต้องถอนคันเร่งลง หักพวงมาลัยไปทางซ้ายเล็กน้อย แล้วหักพวงมาลัยมาทางขวา เพื่อทำโค้งให้กว้างขึ้น เพื่อใช้พื้นที่ถนนทุกตารางนิ้ว แต่หากจะเลี้ยวซ้ายก็ให้หักไปทางขวาเล็กน้อย แล้วเลี้ยวซ้าย ฝึกฝนการขับรถให้ปลอดภัย เพื่อวินัยการขับขี่ที่ดีนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม